ก็ฝากถึง ผู้ที่คิดอยากสิเลี้ยงควายนะครับอยากสิเลี้ยงควายหรือมีควายซึ่งเป็นควายบ้านหรือควายพื้นเมืองเฮาอยู่นะครับเฮาต้องมาพัฒนาควายเฮาจากขายตัวละหมื่นให้เป็นขายตัวละแสนให้ได้ น้อยตัวนี้นะครับอ่าเป็นสาวน้อยเป็น ภาษานั้นคือเป็นสาวเป็นสาวรุ่นใหม่ที่แสงชัยฟาร์มได้นำเขา มาไว้มีงามๆหลายตัวส่วนตัวนี้ อ่าได้มาจากเฮียสมชายจังหวัด อุบลราชธานีเป็นสายของกำนันโปด อุทัยธานีเป็นควายที่ ทางเฮียสมชายได้พัฒนา ในเรื่องความใหญ่ความสูง มาพอสมควรแล้วนะครับ เป็นควายสาวอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองในอนาคตข้างหน้าจึงว่าฝาก ให้พี่น้องชาวควายเฮาได้ติดตามติดตามการพัฒนาของ สาว น้อยตัวนี้นะครับ ว่าเขาสิมีอนาคตหรือสามารถที่สิไปเดินสนามได้บ่นะครับเป็นสาวน้อยอายุตอนนี้ยี่สิบเดือนยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือน
เป็นสัตว์แล้วเป็นสัตว์แล้วยากนำเพิ่นเป็นสัตว์เดี๋ยวนี้บ่อยากให้เพิ่นผสมเร็ว
<laughs> บ่อยากผสมเร็ว
เออบ่อยากให้ผสมเร็ว ผู้ใดสนใจอยากสิได้ก็มาแบ่งเพราะว่าเขามีอยู่สองตัว มีอยู่สองตัวจะแบ่งให้ตัวหนึ่ง ในราคาเปิดไว้ก็เท่ากับอ่ายี่สิบยี่สิบหมื่น
ยี่สิบหมื่น
อ่าเปิดไว้ยี่สิบหมื่น เป็นสายอุทัยธานีตัวนี้เป็นสายอุทัยธานี อ่าจะขอโชว์ขอนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ดูลักษณะรูปร่างเป็นความสูงเน้นที่ความสูงตอนนี้ความสูงเขาร้อยสี่สิบแล้ว
ครับ
ร้อยสี่สิบอายุแค่
ความสูง
ปีกว่าๆคิดว่า
เบิ่งแข้งเบิ่งขาล่ะติ
เออเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหน้าเบิ่งนั่นน่าจะไปถึงร้อย อ่าสี่สิบแปดสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบนี่น่าจะฮอด น่าจะฮอดนี่คือสาวน้อยของ ของแสงชัยฟาร์ม
หน้าตาก็หวานนะครับเขาก็งอมงามแล้วนะครับ
นะครับ ครับครับ สวยครับเป็นสาย
หุ้มคอหุ้มเท้านะครับ
กล้วยสายอุทัยธานี สายพ่อทราบว่าเป็นพ่อของไอ้มังกรดำพ่อเพิ่น เป็นพ่อมังมังกรดำ
มังกรดำลูกสาวมังกรดำ
เออ ครับ
โอ้ ผลงานหลายนะครับ ลูกลูกมังกรดำนะครับ
ครับ ลูกมังกรดำ นี่นะครับเป็นสาวน้อยอีกตัวหนึ่งส่วนแม่บอกเดี๋ยวสิพาไปชมแม่บอกอีกแม่หนึ่งฝากเพื่อมีผู้สนใจก็เขามาชมว่าอันนี้คือเป็นไตเติ้ลเป็นตัวอย่าง อ่าหมอน้อยร้อยโลกก็สิคอยเขามาแนะนำ ให้พี่น้องฝากเบอร์โทรอีกนะหมอน้อยร้อยโล
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกสี่สี่สามหกศูนย์
อีกรอบก็ได้ครับ
อ่า ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกสี่สี่สามหกศูนย์ขันอยากมากกับบ่ไก่อยู่ข้างวัดสว่างธรรมสิริพรบ้านดอนก่อยนะ
วัดสิริพร ครับผม
อ่าบ้านดอนก่อยอำเภอพิบูลรักษ์ครับ
ครับผม เบิ่งแข้งขาแล้วนะครับ บ่ต้องตัดสินใจยาก คันอยากมาของแท้ก็มาเบิ่ง มาเบิ่งอยู่พี้นะครับ เป็นสาวแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ควายไทยสายพัฒนา สวัสดีครับ